ฒนทรัพย์จาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ พร้อมอยู่แล้วเช่นกัน คุณมนครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับราคาทองคำเองในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในคืนวันศุกร์วันเดียวนะคะทำให้รวมทั้งสัปดาห์รับขึ้นมาถึงหกร้อยบาทต่อบาททองคำนะคะถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศก็ปรับขึ้นมาทั้งหมดประมาณห้าสิบเหรียญ
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะคะสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากในเรื่องของความผิดหวังของตัวเลขของทางสหรัฐก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งต่ำกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากนะคะนั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำเองเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นในฐานะของสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงนะคะจะเห็นได้ว่าทองคำเองก็ค่อนข้างจะสวนกระแสกับสินทรัพย์หลายๆตัวเองไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเองตลาดทุนเองก็ตามนะคะทำให้ในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเชื่อว่าโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะเพราะว่านักลงทุนเองเนี่ยก็เริ่มคาดการณ์ถึงในเรื่องของโอกาสที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า คิว อี สาม ขึ้นมาเพราะว่าในช่วงกลางเดือนนี้เนี่ยตัวกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเดิมหรือว่า Operation Twist ก็จะสิ้นสุดลงนะคะทำให้นักลงทุนเกิดความหวังขึ้นมาว่าจะน่าจะมี คิว อี สาม ดังนั้นกรอบในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสในการขยับขึ้นนะคะโดยที่อยู่ที่ระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อย จนถึงที่ระดับ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำนะคะ
อืม
ถ้าเป็นเงินเอ่อเป็นราคาทองต่างประเทศจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ค่ะ
ครับก็แสดงว่าสัปดาห์นี้ทองนี่ถ้าเกิดปัจจัยเศรษฐกิจอื่นนี่ไม่ดีโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปนี่ทองน่าจะพุ่งขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะน่าจะปรับขึ้นแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีข่าวที่จะต้องติดตามนะคะก็จะมีการประชุมของ อี ซี บี เองนะคะซึ่งจะมีในวันพุธที่หกแล้วก็จะมีการแถลงการของเฟดในวันพฤหัสที่เจ็ด สองอันนี้ยังต้องติดตามค่ะแล้วก็วันนี้มีประชุมด่วนของ จี เจ็ด ด้วยค่ะ
ครับเวลาเหวี่ยงขึ้นนี่มันเหวี่ยงแรงขนาดนี้เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเกิดมันมีแรงทุบขายทำกำไรนี่จะเหวี่ยงลงเหวี่ยงลงแรงอีกเหมือนกันหรือเปล่าครับกรอบอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณมน
เป็นไปได้ค่ะ ค่ะอย่างในช่วงนี้เองเนี่ยกรอบเราเรามองว่าจุดที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ในราคาทองคำน่าจะน่าจะรับอยู่น่าจะยังมีแรงซื้อนะคะหรือว่าถ้าหลุดลงไปอย่างมากน่าจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเป็นเงินบาทก็ตกประมาณ สองหมื่นสามพันหกร้อย เพราะว่าโดยรวมเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วมีแรงซื้อค่อนข้างมาก
ครับ
แม้กระทั่งกองทุนใหญ่ๆอย่าง เอส พี ดี อาร์ เองก็ซื้อขึ้นมาเกือบๆสี่ตันได้
ครับ ครับเอาล่ะครับขอบคุณมากนะครับคุณมนครับนั่นคือภาพรวมทิศทางทองคำยังคงผันผวนเช่นเดิมต่อเนื่องไปแต่ว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นทิศทางขา
ค่ะขอบคุณค่ะ